สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเซลแอนแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับผม อำเภอวังหงส์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม มาพร้อมกับใบดันดินหน้าและผานหลังครับผม เรามาดูสภาพรอบๆคันกันนะครับ คันนี้ถือว่าสวยๆครับผม สภาพสวยๆครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับผม คันนี้ สภาพดีครับ พร้อมใช้งานครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ระบบไฮดรระบบไฮดรอลิกทุกอย่างดีนะครับ ยกเร็วมากครับครับผม เรามาดูสะดือกันครับ สภาพดีครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม คันนี้มาในเพียงแค่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม ส่งฟรีครับผมคันนี้ แล้วก็มีค่าแนะนำจากทางร้านให้ ห้าพัน บาทนะครับผม แล้วเราจะให้ช่างสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ขับไปครับช่าง ครับผมขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์เพจบัวสอนอมรแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ